โอ้โหดูมาดเขาครับ โอ้โหสับขาหลอกโอ้โหชนะแน่นอน สัมพิโทนนี่ขี้ๆใช่ไหม อุจจาระอุจจาระ ฝากยังไปบอกตมเนี่ย
ตาหมอเจอกันแน่ศึกนี้ ใหญ่หลวงมาก
ตมนี่ถ้าเจ้ายิงลูกโทษนี่เจ้าเป็นไง
โอ้ยบัวย่านขี้ก้างโอ้ยบัวย่านขี้ก้าง
โอ้ โอ้ท่านจะเตะฟุตบอลเลย ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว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 โอ้
เรียกว่าวอร์มเวิร์ม
ท่านเตะฟุตบอลเป็นเหรอ เอาตรงไหนจุดโทษ เอาหาแล้วครับหาแล้ว จุดโทษอยู่ไหน โอ้ไปซ้ายนะฮะ โอ้นี่จุดโทษเหรอ ท่านยิงเข้าไหมเนี่ย
คิดว่าไม่เหลือครับ
ฮะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือนี่เข้าหรือไม่เข้า
เข้า
เข้า ยิงแบบโดยไม่มีภาษาประตูนะ
ครับ
ถ้าไม่เข้าล่ะ
แสดงว่าไม่ใช่คนแล้ว ก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่เหรอ ท่านมั่นใจขนาดไหนเนี่ย
เอาอีจุบเลยครับวันนี้ชัวร์
เฮ้ยโอ้โหดูมาดเขาครับ ท่านเคยเตะกี่ครั้งตั้งแต่เกิดมาเนี่ย
สองครั้ง
โอ้ย
สองครั้ง
โอ้ย ทำไมเตะน้อยจังล่ะ
เพราะเขาไม่ให้ลง
เหรอทำไม
ตัวมันน้อย
โอ้ ท่านว่าสวยดีไหมสนามเนี้ย ท่านไปเอาลูกฟุตบอลลูกนั้นมาหน่อยสิ เลี้ยงมานะ โอ้โห สับขาหลอกโอ้โห เอาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเป็นลม ท่านทรงนี้แล้วไม่รอด โอ้โห ท่านเอาจริงเหรอ
เอาจริงแล้ว
ถ้าไม่เข้าเนี่ย อายเขานะ
ครับ
อายเขามากๆเลยนะ
คิดว่าเอาแล้วนะ
โดยที่ไม่มีประตูนี้นะ
แน่นอน
ท่านไม่กระอักใจในการเตะเลยหรือ
ถ้าไม่เข้าก็อายหายเลย
ฮะ
ประตูยังไม่มีเลย มือจับอยู่ไหน
โอ้โหไม่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่
ทดสอบไหม
เอาแล้วนะ พร้อม
เอาจริงๆนะ
ยิง
เอายิง โอ้โห
แว่นจัง
พอไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ อายคนอายคน พี่หมอ เราไป เมื่อวานไปซ้อมเป็นไงซ้อมประตู
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม ท่านว่าจะสู้พี่โทนได้ไหม
คงจะ50-50
อ้าว ยังไม่รู้ฝีมือเขาใช่ไหม แล้วจะไหวไหมนี่
ไหว ลองเลยไหมวันนี้
ฮะ ท้าดวลเลยไหม
เนี่ย
เขา สิสู้เขาอยู่บ่ ท่านมั่นใจขนาดไหน มีกี่เปอร์เซ็นต์นี่100% นี่ เอามั่นใจสักเปอร์เซ็นต์
80% นะ
80% ชนะแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนโอ้การันตีเลยนะ 80% สัมพิโทนนี่ ขี้ๆใช่ไหม อุจจาระอุจจาระ อ้าวอยู่ข้างหลังเองพี่โทน พี่หมอจะ ท้าดวลฟุตบอล เตะประตู เตะลูกโทษ3ลูก ใครยิงเยอะกว่าชนะ ลูกโทนตั้งแต่น้อยมาจนฮอดอายุที่70แล้วนี่60 กว่าปีแล้วนี่ เตะจะเทื่อละ
เตะแต่ยังน้อยพูดแล้ว
เตะแต่ยังน้อยผมบอกเตะกิน เดินสายตลอดมันบอก
ตะกี้เตะเดิมพัน
โอ้เดินสายเนาะเป็นนักฟุตบอลเดินสาย แถวแถวอำเภอนาแกแถวแถวนี่ ฟาดเรียบมันบอกบอลถ้วยบอลถ้วยสบายมันบอก
โอ้ยมันถ้ามัน ทั้งนี้ไปเตะซื้อยากๆอะไรมันทีนี้
แม่นบอก เป็นอะไรอย่างว่านั้น
โอ้ยแค่กระดูกได้ทางนั้นมันลึงเมื่อกี้
เออ ท่านจะไหวไหมเนี่ยเห็นไหมคู่ต่อสู้ท่านเต็มที่เลยนะ
โอ้พูด ยอมรับ
ยอมรับตัวเองหรือยอมรับเขา
เขาสู้ผมไม่ได้
สู้เราไม่ได้
ถูกต้อง
โอ้เป็นยังไงคู่ต่อสู้ว่าแบบนี้แล้ว
ลองดูลองดู
ตอนนี้ทำงานก่อนนะ เจอกันแน่นอนใช่ไหม โอเค เราก็มาเจอนะครับศึก ที่กำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ลุงโทน
ครับ
ถ้าตมนี่ถ้าเจ้ายิงลูกโทษนี่เจ้าเป็นยังไง
โอ้ยบ่ย่านขี้กาก
สนามแมนบ่
ทำนั้นบ่ย่านขี้กาก
ความรู้สึกนี่ถ้าเจอกันนี่ ถ้าดวลกันนี่เป็นยังไง
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่ย่าน
สู้ได้อยู่บ่
สู้
โอ้ ประวัติ เคยเตะฟุตบอลมาตั้งแต่อายุจักปี
โยตอนเตะตอนโรงเรียนหมดแล้ว
ตั้งแต่โรงเรียนเตะมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
และตมนี่ซ้ำตมนี่เด้
ฮะ
ตมนี่เด้
เดี๋ยวคนก็สิพ่อคนอยู่ละ
เพิ่นยังซุ่มไว้อยู่แม่นบ่
เพิ่นก็สิซุ่มไว้
อ๋อเพิ่นมาลองแล้วได้เตะฮะ
บ่
แบบ มื้อนั้นมาลองแล้ว มื้อนี้ก็ เจ้าต้องลองเบิ่งเนาะ มั่นใจนะบ่สู้บ่ย่านเลยแม่นบ่สู้ได้บ่
สู้
ระดับนั้นแม่นบ่สำใดก็
ขี้กากอันนี้
ขี้โอ้บ่อยู่ในสายตาเลยนี่
บ่อยู่ในสายตา
โอ้ย แล้ว ถ้าแม่นเรา ถ้าเรามานี่สิส่วนเราอันนั้นเลยแม่นบ่ ลงดวลเลยแม่นบ่
ต้องดวลอยู่
แม่นบ่ แต่3ลูกได้ ไผเตะเข้าหลายกว่าชนะ เปลี่ยนกันเป็นประตูนะ สู้อ่ะ
สู้
โอ้เอามือนี้ลองทดลองมึงเด้อ เราก็จะมาทดสอบพี่โทนนะครับ ยิง พี่โทนนี่65 ปีแล้วครับ จะยิงประตู แบบไม่ต้องมีคนเฝ้านะครับ ว่าจะตรงไหมนะครับต้องทดสอบดูก่อน พร้อมยังลุงโทน
พร้อม
เอา เริ่ม โหย ให้โอกาส3ลูกให้โอกาส3ลูก ลูกที่1เข้าไปแล้วนะครับพี่โทนนี่เป็นการ วอร์มรอแล้วนะครับคู่ต่อสู้ ไม่รู้หายหัวไปไหนนะครับนัดกันวันนี้ นี่ พร้อม โอ้โห ลูกนี้เขาว่าลูกยิงลูกหยังอันนี้นะ อีจิกทลายโลกบ่ แปรนูแปรนูแปรได้บ่ แบบข้างเท้านะ
โอ้แต่พอได้มัน
ใส่คอกใส่โค้งเด้ ลองเบิ้ง เกิดเรามีช้อยให้เลือกเด้จ้ะ นี่ครับถอยมาได้ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ พร้อม โอ้โห เขาก็ บ้านผมเอิญอีจุกคำนับลูกนี่ครับ เป็นในความมั่นใจให้ทดสอบเบิ่งแล้วนี่
มั่นใจ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100
100% เลยแม่นบ่
ครับ
ฝากบอกตมยัง ฮะ ฝากยังไปบอกตมแน่
ตาหมอเจอกันแน่ศึกนี้ ใหญ่หลวงมาก
ฝากยังไปบอกตมแน่
ตาหมอเจอกันแน่ศึกนี้ ใหญ่หลวงมาก
แบบสู้แบบยิบตาเลยเป็นบ่
แม่น
ศึกศักดิ์ศรีเลยเป็นบ่นี่
เอาศักดิ์ศรี
เอาศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันเลยเป็นบ่
พันเลย ครับ
ระหว่างเจ้ากับตมนี่ ตมเราไปใส่เหรอ
จังหวะ
แต่เรามาวอร์มก่อนเจ้าเลยนะเจ้าเราได้เปรียบเจ้านะ
สงสัยเราสิไปซ้อมนะมะ
เราไปซ้อมคอบ่ ฮะ อาจจะเกิดขึ้น เร็วๆนี้นะครับระหว่างลุงโทนกับ ลุงหมอ พร้อม โอ้ย บอกให้บอกเบิ่งมาดแล่นก็คือได้ครับ นี่คือลุงโทนนะครับ ส่งสารไปยังพ่อหมอ ซึ่งขณะนี้ไม่รู้หายไปไหนนะครับ